นี่ หมูค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องแซ่บนัวครัวหมอลำของเรานะคะวันนี้เสนอเมนูอะไร
อืม
แม่รัฐ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
หมู
หมูปื๊ดใส่หมูซีพี่พุ่นน่ะ
ว้าย
ปาดที่โทพี่น้องเอ้ยหมอลำใจเกินร้อยไม่ได้กินหมูขาธรรมดานะคะ หมูใจเกินร้อยกินหมอลำขาโอ้กินหมอลำขา <laughs> กินหมูขาอันขาอยู่ฟาร์มแม่นบอก
แม่นค่ะ
ขาอยู่ขาอยู่ห้องแอร์เลยนะคะ
อืม
อันนี้คือ วิธีการแรกคือ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะน้องหมอลำขาหมู
เอาแม่ใช่แม่ นี่คือนี่ยังนี่ผัดพริกแกง
ค่ะขัวขัวพริกแกงกับหมูกับกะทิใส่น้ำกันซะก่อนค่ะ
ค่ะวันนี้เราทำการแสดงที่อ่าเสรีไทยห้าสิบเอ็ดโอ้สี่สิบเอ็ดไปเอาหาเอ็ดมาแต่ใส่ปะ
ของนาที่ รัดวรนัทเลย
สี่สิบเอ็ดนะพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ครัวเรากำลังทำกับข้าว คุณแม่รัตนาคนสวยเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือผมดำย้อม
บอค่ะ
<laughs>
หน้าก็บ่เคยพอแป้ง
เอาเอาคือมีบอกหอยแครงนั่น
เอาก็คนไข้แน่เนาะ
ปืดแม่ครัวได้กินมาหอยแครงคุณน่ะโอ้ยพี่น้องมาเบิกซอยข่อยแน่ซึ่งอย่างนั้นผู้ใดเห็นอย่างนั้น
อืม อันลูกชิ้นยะปากร้านหัวหน้าขายลูกชิ้น
ร้านหัวหน้าขายลูกชิ้น
อืม
ผู้ใด
อันน้องนัดแหม่โอ้ยเมียเราสิออกลูกเราเลยหาเงิน
โอ้ยก็ คือคือสิเอาบทสุสิ่งสุอยางคักแท้
อันน้องนัดเราหาเงินเมียเราสิออกลูกเราหาเงินไปถ้าซื้อผ้าอ้อม
โอ้ตี้
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็สิเอาบทสุสิ่งสุอยางคักโอ้นั่นกระทะใหม่ซ้ำข้าแต่เบา
บ่ใหม่บ่ใหม่
บ่ใหม่ติ
จ้าบ่ใหม่บ่ใหม่วันนี้แกงแกงแกงเผ็ดค่ะ
เปิดหมูมาตอนใหญ่แต่มันจะบ่เบิดก่อนข่อยซะติ
อืมผู้ใดมาก่อนก็ได้กินหมูผู้ใดมาช้าก็ได้กินตอนบักเขียล่ะค่ะ
อ่ะใช่บักเขียบ่มื้อนี่
ใส่บักเขียค่ะ
โอ้ยอยากกินซุปบักเขียเด้เนาะคือป๊าดบักเขียสามกะละมังอยู่นี่ใส่เบิดติ
ใส่หมดเลยค่ะ
เอาโอ้ยพี่น้องเอออันนี้ก็แม่ครัวนั่น
ทางผ่นทางคุณเหลือหลายอยู่เด้
อันเอาไว้นั่นล่ะไว้ถ้าซุปเออเอาไว้ถ้าซุปอืมโอ้
แม่จ้าเอาอันน้ำมาใส่หม้อให้แน่จ้า
หอมหวนหวนเลย หอมหวนหวนเลยนะคะหอมหอมหอมนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดอ่ากับข้าวเลี้ยงคนส่วนหลายหม้อใหญ่
เอาอันหม้อนี่มาก็ได้แม่
นะคะไม่หยังพระเอกตั้มจะมาหยัง
คนฝากมาไล่มาให้แจ๊คกี้ห้าร้อย
ตีอ่ะปื๊ดมาดีแท้ผู้ใดล่ะผู้ใดผู้ใด เออเอา
พี่แป้งเกาหลีเอาถ่ายรูปให้เพิ่น
พี่แป้งเกาหลีขอบคุณพี่แป้งเกาหลีนะคะได้รับแล้วนะคะขอบคุณพี่แป้งเกาหลีค่ะห้าร้อยบาทไทยอืม
เอาของแม่ครัวดิ
ของแม่ครัวบ่มีแล้วมีแต่ที่ใจเอาเอาลูกชิ้นมาค่าลูกชิ้นสามสิบบาทเอาหักเอา
ใช่ แม่ค่ะลูกเย็นสามสิบบาท
เออ
แจ็คแล้ว
อืมนี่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 ผู้เขาขายลูกชิ้นอืม
โอ้ โอ้นี่บอกผู้ขายลูกชิ้น โอ้ยหัวหน้าน้อยนี่เอง
จ้า
เออคือจะเอาสุยางแถเนาะ
ก้อนสามสิบครับ
โอ้ยทอนเก็บสิบซื้อสามสิบมันทอนสามสิบผู้ซื้อก็ขาดทุนตัวโอ้ยอืมมามาเอาบทสุยางอุบาทอุพะโลเป็นอาหารตามสั่งพร้อมโลด
แม่เอาจุกอันนี้ไปถาเพิ่นแน่
ขอบคุณครับ
จักหน่อยก็สิเปิดไอ้ขายน้ำซะดอก
เปิดขายลาบขายก้อยน้ำเด้อหมอมันซื้อกินยากสิได้ขายอยู่เด้อืม
คิดว่าอยู่เดี๋ยวให้สถานการณ์มันคงที่ก็นี่ก่อน
อืม <coughs> ขายแท้แน่นอน
แน่นอนค่ะ
โอ้ยเอาลามัสยาเออ
จะเฝ้าให้นาแจ๊กไปเกินลูกให้นาแจ๊กไปก่อน
โอ้ย
จะเอามาลง
นี่นี่นี่ผุ่นไปหาคุ้มเครื่องเสียงผุ่นไปเออเออคุ้มไฟคุ้มหยางผุ่นไปให้อาซ้อเอ้ยไปแม่ซ้อ
ไปเลย เอาสองคุมไฟเลยนี่ที
อ่า โอ้ยยังมาหยุ่งน้ำแม่ของแม่ครัวเย้าอันนี้คือ
รถดีค่ะ
รถห้างค่ะ
รถห้าง
รถห้างค่ะเขาจะไปโฆษณาเขาหลายเออ
โฆษณาปานนั้นคงช่วยกับพวกเขาอยู่
เออผงชูรสมันน่าจะมาสนับสนุนเขาดิ
เนาะ
เพราะว่าเขาอุดหนุนเขามือละกระสอบปุ่นเนาะเบิดมือละสอบเนาะพี่น้อง
เอ้าเมื่อเช้านี้เทศเทศใส่กระปุกนี่
พุ่นน่ะผู้ใดก็สามารถใส่โพดใส่โพดแม่นพี่น้องไอ้กระปุกผงชูรสด้วยนี่เคยบางให้พี่น้องให้เขาตำบักหุ่งว่ารอเที่ยงนี่เด้นี่พี่น้อง
เคยเคยตั้งห่อบางไงมาได้ค่ะ
บ่
ค่ะ
โอ้เคยว่าเป็นไงเลยตี
จ้าเคยห่อบางไงเลยค่ะเคยไว้มือเริ่มต้น
อันนี้ผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่รองดาวนักดนตรีเออ
เออ
เคยเอออันพอพญานอนดูบรรยากาศอุ้ยอลังช่างแห้งเมื่อนี่
บรรยากาศดีมื้อนี้ มาเบิ่งหมอลำแล้วจ้าเด้อ
บรรยากาศดีลมบอยๆเลยนะคะหยุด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 นี่หยังนั่น
อุตส่าห์ว่าถ้าใส่บัตรย่ำเปิดมันยังงวกมาพ่ออยู่แหม่
นี่หยังนั่น ป๊าด
เอาใส่ไหมใส่ไหม
จนว่าเต็มกระบวยพี่น้อ
อืม
เอาใส่ไหม
งปืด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 
แม่ร่องเอ้ยเจ้าจะป่าเอาบักเขียมาเด้อ
ฝีมือล้วนๆตัวนี้
อืม
เออหูลงโลดมาเขียกระได
เอาน้ำมาให้อีกแน่แม่เอาน้ำมาใส่
น้ำหยังล่ะ
น้ำมาใส่หม้อนี่แม่
เอาน้ำมาใช้หม้อแม่ไม่ไงร้องคันเฮาแซวว่านักดนตอกดนตรียังกันสะอุกสะอุย
อืม
เออซาดีดซาดิ้งเฮ็ดหยังก็บ่ได้โอ้ยไงเนาะเออจังสิล่ะพี่น้องเอ้ยแม่ครัวแม่ครัวเฒ่าหลงมักบาวนักดนตรีผลงานเพลงใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย อันนี้ อันนี้เป็นบักฮุ่งนี่พี่น้อง มะละกอเราสับไว้ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยเด้พี่น้องสับเด้ค่ะ เส้นสับเด้บ่แม่นเส้นขูดเด้พี่น้อง สับเอามันจังตำแซ่บบ้านเฮา บักพริก บักเขือเทศ บักนาวมีเบิดบักนาวเฮาก็บ่ได้ใส่บักนาวขวดนะคะ เพราะว่าเวลาตำมันจังบ่ได้อรรถรส
บักนาวเก็บมาจากสวนค่ะบักนาวเก็บมาจากสวน
เก็บมาจากสวน จากสวนไผดอกลงไปเก็บเอาค่ะ
อืม
มะเขือเทศคือกัน อืมค่ะ หลากหลายนะคะ อันนี้มันข้าวเหนียวนี่หนึ่งข้าวเหนียวแล้วแล้วที่ได้ใส่ถังไว้จังซี่ เพื่อเก็บความร้อน
จ้า
เก็บความร้อนไว้ ผู้ใดมากินก็สิได้กินร้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆข้าวร้อนๆนี่แซ่บบ่ตายจักยังโอ้ยไปคุมไฟ โอ้ยไปเออ ฟ้าวติดแน่เคียงปันไฟนั่นเออ อืม นั่น
จ้า
น้ำตักน้ำใส่แล้วก็รอน้ำฟดนะคะ
จ้า บัดนี้ก็รอให้มันเดือดเด้อค่ะจั่งสิได้เอาบักเขือใส่
ฟดบอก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 แล้วเพิ่นก็สิใส่บักเขือบาดนี้
แม่น ขออนุญาตปิดเด้อค่ะ
ปิดรถค่ะ
แล้ว
หม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้วพี่น้อง ไก่ใส่หมากเขียได้ป่ะเนี่ย
ใส่บักเขือเด้บาด
เอาผู้ซอยกูไปใส่
ไปอาบน้ำแล้วให้เพิ่นไปอาบน้ำก่อนค่ะ เปลี่ยนกัน
เพิ่นก็ใส่บักเขียหน่อยแต่ว่า
ใส่บักเขือแล้วก็
ใส่บักเขียแล้วใส่น้อยเดียวนึง
ใส่แล้วค่ะใส่
บ่ได้ใส่หลาย ไม่ใส่ซ้ำนี่นึงแหม
เอาคุณแม่สอง
ฮะ
พี่แหม
กะละมังพุ่นน่ะ
โอ้ยยังมีอยู่ติ โอ้ย พอละดีใจเบิด
โอ้ยก็ไปล้างซะเนาะสัว
อันบักเขียมันแหล่นี่คือมันบักเขือแก่ได้พี่น้องเฮาอัน ปาดแล้ววันนี้มันก็เลยแหล่นะคะ ไม่ใช่มะเขือแก่นะคะมะเขืออ่อนๆอยู่
มะเขือก็เก็บ แต่ว่าแพงค่ะ
แพงแพงเขาแย่งมากแพง ถ้าเขาขาหมูเขาซื้อกินกล่องละสี่สิบบาทเอ้ยหกสิบบาทพุ่นเนาะ อยู่บ้านเฮาเราสี่สิบนึง อันนี้หกสิบพุ่นแหม่ กระซ้ำแล้วตัวนี้สมันบ่นี่
ก็ซ้ำแล้วแล้วค่ะ กับวันนี้ก็ให้บะเขือมันสุกก็ใส่โหระพาแล้วก็
อ๋อ
เป็นนั้นว่าใส่ได้
อันผู้มาตักรุ่นนี่ว่าไม่ได้กินซุปปลาเขียบ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าหมูมันบ่ย่างแล้วเขาตักเอาหมูไปก่อนซุ่มตักก่อน
<laughs>
นะคะ
อันนั้นข้าวเจ้าเด้อจ้ะ
อีหลีเลยนี่
กับแกงบักเขือก็สิไข่ก็แกงบักอื้ออยู่ดอก
บังเอิญนี่คือหยัง
บักฟักทอง
นะ
นั่นเด้
แม่หยังหัวหน้า หัวหน้าจมไม่ค่อยพี่น้องเอ้ยจมไม่หยังเอา เออ หัวหน้าจม เอาว่าสิย่างมาพี่
ย่างมาบ่ได้ดอก
ย่างมาได้
ถ้าสุย่างดูไรถอ ว่าสิ
แล้วเดี๋ยวนี้
ว่าสิขอปิดหม้อแหม
เอากระปิดแล้วแม่ผู้ใดห้ามเจ้า
อือ
โอ้ยเนาะ
ให้ปิดหม้อซะเด้อ
ปิดหมออีกรอบนึงนะคะ
ปิดหม้ออีกรอบนึงค่ะมันเดือดก็แสดงว่าใส่ได้จ้ะ
อีหยังจ้าอีหยัง
บ่ก็สิเอาเหมือนสุหม่องสุแก่จงไว้ให้อายเฮ็ดน้ำแหน่มึงอย่ามันหลาย
เอา เอาบัดตอนเขาบ่เฮ็ดกะว่าเขาบ่เฮ็ดบัดเขามาเฮ็ดกะด่าเขาเอาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดจนว่าอายบ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดไหนแต่ครัวนี่ก็เฮ็ดจังไดไปเว้ารายละเอียดให้เพิ่นฟังหมดแล้วสิไปเฮ็ดหยังอีก
เอา
เพิ่นก็สิว่ามาเบิ่งใจเกินร้อยเบิ่งด้านเก่า
เอาเจ้าเวลาเจ้าอาบน้ำเจ้าหยังเจ้าเอาเข้าไปเฮ็ดนี่ล่ะคนยังสิเบิ่งดีตัวเออเจ้าสิอาบน้ำเจ้าก็ไปตั้งกล้องในห้องน้ำไปเฮ็ดไปหยังคนแห่งสิเบิ่งหลายตัว
โอ้
อีหลีตัว
วางสั่นติแขก
อย่ามาด่าลูกน้องมันสิร้องเพลงบ่ได้มันสิเจ็บ
ร้องเพลงบ่ได้ปัญหามันคือนี่การย่างนี่
เออ เออนั่น พี่น้องเอ้ย
สิออกไปร้องเพลงสิว่าไหน
<laughs> นี่แหละหัวหน้าที่ขึ้นร้องเพลงสภาพนี่แหละแบบนี่แหละมือแรงเจ้าทำเบิ่งรถ
แจ๊กขึ้นไปน้ำใหม่หน่อยเด้อ
ฮะ
บ่ถ้าถ้าไปอั่น
ถ้าไปส้ม
รับรางวัลนะ
ส้มไปนี่บ่
บ่ถ้าไปรับรางวัล
โอ้ บ่
เออมันมันนั่งบ่ได้เลยเด้
ตี
คันนั่งต้องนั่งท่านี่
<laughs>
อีหลีแล้วมันมันนั่งลงสิบ่ได้เลยเด้เนี่ย
เออโอเคค่ะเดี๋ยวหนูสิจม
ลง
เออเออ
บ่บ่มันนั่งบ่ได้เลยดิแม่
อืม
บัดนี้ต้องนั่งสิ
เออ
ต้องเหยียดขาออกทางมันงอบ่ได้เลย <laughs> เขาบอกนางวินแซ่ไปสิบ่คือบ่เทพพรเพชรอุบลสิกันแต่ว่า
มาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อแลงมาเบิ่งเด้อเออเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
บ่ฮอดยามขึ้นเวทีไปเที่ยงทีรีคือเก่า
ช่อยที่ทาเบิ่ง <laughs>
เออถ้าเบิ่งโลด บ่ต้อง
เออ
เจ็บปานใดก็สิอดเอา
มาเบิ่งโซ่ใหม่เด้อมื้อนี้มีโซ่ใหม่อีหลีแม่นบ่หัวหน้านี่
เอามื้อนี้มีโชว์ใหม่ตัว
โซ่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง
มื้อนี้มีโชว์ใหม่โชว์ใหม่
มานะครับพุ่นน่ะ
โชว์ใหม่เพราะว่าเฮาสิเอาไว้ถ้าเปิดวงพร้อมแต่ว่ามื้อนี้เพียงแต่ว่ามื้อนี้บ่บ่บ่ทันได้มีไลฟ์สดให้เบิ่งเท่านั้นนะครับ
อ๋อเบิ่งเนี่ยขนาดว่าย่างบ่สะดวกปานใดยังสิดันไปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเด้นี่
หายใจหายใจให้อันแจ็ค
อือจะให้อิหยัง
คือ โตก็ฮู้แม่นบ่อ้ายเป็นคนย่างเร็ว
เออ
หนึ่งย่างเร็วสองคืออั่นอยู่อั่นอยู่ซื่อๆบ่ได้นะต้องต้องเฮ็ดต้องต้องได้เว้าต้องได้เฮ็ดเวียกตอนนี้มาเห็นจังซี้แต่เป็นหนหวยไปหมดซุอย่างเดี๋ยวนี้อีหลี
อิหยัง
ซาใจเพราะอยากฮ้องแรงๆบัดนั้น
อิหยังก็คือบ่ได้ดังใจกูแท้น้อติ
เออมันเป็นหนหวยบอกบ่ถูก
อันใดก็ได้ว่าติอืมย่างดู๋ๆมันก็สิเซาดอกหัวหน้า
อัน
พี่น้องมาให้กำลังใจหัวหน้าเด้อมื้อแลงเด้อมาเบิ่งเอากันเด้อ
ไลฟ์สดหรือยังนี่
บ่แล้วก็ถ่ายคลิปนั่นแหล้วสิเอาลงฮอดเพจพู้นเดะบัดนี้
เป็นคลิปแม่นบ่ โอ้ เดี๋ยวนี้กำลังฮอตพี่น้องไอ้อั่นคลิปช่อง
เออ
YouTube แจ็คกี้ผีบ่อยาก
กำลังงามคนอิหยังก็จะมามักเบิ่งสอหล่อคักแท้อันข้อยไปจอบเบิ่งเจ้าเซ็นอันนั้นอยู่โต๊ะนั่นคนเบิ่งสิพอแสนแล้วแหม
เออ
โอ๊ย คอยไปจอบซื้อๆ
หลักหมื่นสู่วิวเลยเห็นบ่หลักหมื่น
โอ้ยธรรมดาละเนาะกะลักพันอยู่ขันบ่มีหัวหน้านั่นขันมีหัวหน้ากับหมื่นธรรมดาละ
ต้องมาไอ้อยากไล่สดอยู่
ไปที่ละนี่แหละ
ไอ้แม่นกันเลย
อืมพี่น้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพื่อแฟนเพลงส่ำใดขนาดเก็บ อ่า แผลปานนี้ยังสิไปดันไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ต้องมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
ย่านเขา ย่านเขาเจ้าซาว่าตายแล้วนะ
โอ้ยขอว่าซาเด้อ <laughs> พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพ้อกันเด้อมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องหลังเวทีเขาก็สิอยู่แบบนี้ นี่ครัว อันนี้ห้านพระยามไปห้างหันกับห้านหมอลำ
อืมฮ้านหมอลำ
ห้านหมอลำใต้ห้านกับแดนเซอร์อยู่ครับ
ฮ้านคน มีโซ่ไหมเด้อพี่น้องโซ่ไหมโซ่ไหมวันนี้ โซ่ใหม่ล่าสุด แกะกล่องเลยนะคะพ้อกันค่ะ
หลักทำการแสดงที่เสรีไทย สี่สิบหก ครับทางตลาด่บึงกุม
นั น สุกแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตากินเป็นตากิน
นะครับเขตบึง กรุงเทพมหานคร
ก็เป็นอันเสร็จพิธีเหลือ
พี่น้องมาให้กำลังใจหนาเวทีได้ครับ
จ้ะ
รอบัก
สวมแมสแล้วก็พกเจลมาด้วยนะครับ
อ่าเขือ
พ่อบักเขือสุกอีกจักหน่อยก็
อันนี้คือหลังเวทีครับ
ค่ะ
อาหารของแม่รักเตรียมการไว้เรียบร้อย
มะ อืม มะเขือสุกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็
สำหรับบริการให้
จ้ะ
ใส่โหระพาแล้วก็แล้วเลยนะคะ
สมาชิกเขาได้ รับประทานอาหาร
แม่น
อืม
นะครับทางฝ่ายนี้ก็จะเป็นศิลปินหมอลำครับ
เดี๋ยวหั่นบักพริกแดงใส่ก่อน
ศิลปินหมอรำนะครับ นักแสดงนักร้องของเฮาตอนนี้นางเอกน้อยนางเอกใหญ่
หั่นบักพริกใส่หยัง
หั่นบักพริกให้มันใส่ให้มัน
พระเอกน้อยพระเอกใหญ่ของผมแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
มีสีสันในจักหน่อย
ผมบ่โอ้คืออยู่ในร้านอาหารเขาเฮ็ดนั่นบ่
หมอลำใจเกินร้อยเรื่องเวลาต้องมาก่อนครับบ่เคยผิดพลาดเพราะว่าวันนี้เราจะเริ่มชวดตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้น
จ้า
นั่น
ไปนะครับแล้วก็มีโชว์ใหม่
ได้ยินหัวหน้าว่าบ่
นะครับกำลังซ้อม
ทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อทุ่มหนึ่ง
อาจารย์นักดนตรีกำลังติดซ้อมโชว์ใหม่ครับพี่น้องนะส่วนผมพี่น้องครับ ออกจากโรงพยาบาลในสามมือก็ต้องเงยข้อลุกขึ้นมาสู่ที่เรา แล้วก็ตอนนี้ก็ย่างได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องเบาๆจังหน่อยนะครับเดี๋ยวพอ
นี่พี่น้องสิแล้วแล้วบักพริกใส่แล้วนะคะ
เร็วๆเถอะหิวข้าวโอ้ยจะไม่สิได้กินเลย
โอ้ย โอ้ยอย่ามาเขียวแม่ค่ะ โอ้ยอย่ามาเขียวแม่ครัว
มาหอดแทนที่เดียวไว้แต่เที่ยงวันนี้ยังมานั่งเล่นอยู่นี่
เอา
อ้าวคันมึงป่าปานนั้นมันคือบ่มาแต่มื้อเช้านี้
เออ นั่น นั่น เออ
เดี๋ยวล่ะพี่น้องครับปากแบบนี้แหละแต่ว่าเห็นนักกินแซ่บเลยบ่ต้องซ่าแล้วครับ
เออ เออ
โอ้ยเนาะ
เออหัวหน้ามาและ
นั่นเนี่ยได้กินว่าหิวข้าวมาหอดแต่เที่ยงกับบ่ฮู้จักเฮ็ดไว้ท่าลูกน้องกิน
เบิดอันมื้อนี้แหม่หัวหน้า
ครับ
บักฮุ่งเบิดสามถุงแล้ว
แม่ครัวใส่หมูซี่พี่ผุนเด้
หมูซี่พี่
ฮะ
หมูซี่พี่ผุนเด้
หลายบ่
หลายสามสี่ถุง
แม่นหยังหมูสิพี่
เอาหมูที่ไม่ใช่อยู่ตามเขียงน่ะ
หมูที่หนึ่งหมูที่หนึ่ง
หมูที่เป็นถุงที่เขาฟิตเขาฟิตมาน่ะ
หมูเกรดเอ
หมูเกียรติเอ
ใช่หมูเกรดเอค่ะ
มื้อนี้แม่ลาดเฮ็ดหยังกินครับ
มื้อนี้เฮ็ดแกงแดงค่ะแกงพะแนง
โอ้แกงพะแนงใส่ใส่ใส่เอาเท้าเบิ่งกันน่ะเท้าเบิ่งแน่
พุ่น
พูดน่ะ
โอ้นะโอ้นั่นเด้หมูมีอยู่
พุ่นน่ะ
ตักก้อนด้วยหมู ตักรุ่นด้วยซุปบะเขียค่ะ
โอ้หมูหลายอยู่เลย โอ้อยู่
พุ่นน่ะมีแต่
เออมีแต่หมูหมูซีพี่ผู้เด้
คือมันตักหมองเกหมูหมอง
แล้วก็ตำบักหุ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง
แมนค่ะ
ขณะนี้ฝานบักหุ่งไว้พร้อมเรียบร้อย
มื้อนี้แต่เช้ามานี่เบิดบักหุ่งไปแล้วสามถุงค่ะ
แมน
โอ้กินดีอีหลีเนาะ
กินดีค่ะ เกิดมากินเนาะแต่อีแก๊กผู้เดียวกับซี่โคกเหรอฮะ
พง
เย็นมีแต่แต่ตำบักหุ่ง
พง
เออ
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้
เป็นอันว่าเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วกินได้แล้วทีเนี่ย
อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กินได้แล้วเอาลงถุงได้เลยนะคะพี่แจ๊ค
หิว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 
หมอบักไงหมอบักไง
หิวอีหลีหิวอีหลี
นายนายมาพี่
เรียบร้อย มากินเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วค่
ผมอ่ะ
บ๊ายบาย
ะ